การดูพระสมเด็จวัดระฆังด้วยวิธีการดูหลังพระสมเด็จ เพื่อพิจารณาพระแท้ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงวิธีการดูพระสมเด็จในอีกด้าน ที่หลายคนหลายท่านอาจมองข้าม หรือไม่ค่อยให้ความสำคัญกันมากเท่าไหร่นัก มีเซียนพระบางคนพูดกันว่า แค่เห็นเพียงด้านหลังพระสมเด็จวัดระฆัง ก็สามารถตัดสินได้ทันที เห็นหลังก็รู้ว่าแท้หรือเก๊ มันจริงหรือไม่ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกับเรื่องนี้กันครับ เวลาเราจะพิจารณาพระสมเด็จสักองค์นั้น สิ่งแรกที่คนส่วนใหญ่จะทำก็คือ ดูที่ด้านหน้า หรือที่เราเรียกกันว่า ดูพิมพ์นั่นเองครับ ซึ่งพระสมเด็จวัดระฆังนั้น ก็จะมีแม่พิมพ์หลักๆ อยู่ ห้า แบบด้วยกัน จุดสำคัญในการดูพิมพ์ทรงคือ ต้องเป๊ะ เส้นสายลายพิมพ์เมื่อเทียบกันแล้วต้องไปกันได้กับองค์ครู หรือองค์ต้นแบบต่างๆ
หากยิ่งถ้าเทียบกับองค์ครูที่อยู่ในตำราหรือหนังสือโบราณก็ยิ่งชัดเจนและน่าเชื่อถือ และนี่ก็คือการดูแบบทั่วไปที่ใครๆที่มีพระสมเด็จ หรือกำลังหาพระสมเด็จก็มักจะทำเหมือนกันนั่นเองครับ หากแต่นอกจากการดูด้านหน้าของพระแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ด้านหลังพระ ซึ่งในจุดนี้ที่มักถูกมองข้ามกันมาก เพราะอันที่จริงแล้ว ด้านหลังก็ถือเป็นตัวช่วยบ่งชี้ได้ว่า ว่าพระองค์นั้นเป็นพระสมเด็จแท้หรือไม่ เรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยตัดสินได้ดีเลยทีเดียวครับ ในด้านหลังพระสมเด็จวัดระฆัง มักมีรอยธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามกาลเวลา เพราะพระสมเด็จถูกสร้างขึ้นมากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าปีมาแล้วเป็นอย่างน้อย เนื้อปูนที่ใช้ก็จะมีการยุบตัว หลุด ร่อน เสื่อมสภาพตามธรรมชาติ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือเครื่องยืนยันความเก่าแท้ที่ของปลอมนั้นจะทำขึ้นมาได้ยากมากๆ
พูดง่ายๆคือด้านหน้าพอจะทำปลอมได้ เพราะสามารถถอดพิมพ์ได้ แต่ด้านหลังนี่แหละครับ ที่เป็นสิ่งชี้ชัดอีกขั้นที่ช่วยเราตัดสินพระสมเด็จวัดระฆัง องค์หนึ่งหนึ่งได้ดีเลยทีเดียวครับ
ด้านหลังกับมิจฉาชีพ ในส่วนของคนที่ทำปลอมพระสมเด็จนั้น เขาก็มักจะตั้งอกตั้งใจทำพิมพ์ทรงให้ด้านหน้ามีความคล้ายคลึง เพื่อให้ดูเหมือนจริงมากที่สุด โดยที่จะไม่ได้เน้นด้านหลังสักเท่าไหร่ แต่หากเมื่อพลิกไปดูด้านหลัง มักจะเผยให้เห็นถึงความพิรุธ เพราะพื้นหลังที่แท้จริงของพระสมเด็จนั้น มีความเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยร่องรอยธรรมชาติและกาลเวลา ซึ่งเลียนแบบได้ยากมากทีเดียว หรือเรียกได้ว่าเลียนแบบไม่ได้เลย และนี่จึงเป็นเหตุผลว่ากำไมเซียนพระหลายท่านถึงพูดกันว่าเห็นหลังก็แท้แล้วนั่นเองครับ หลักการดูด้านหลังตามตำราของตรียัมปวาย ในตำราของท่านตรียัมปวายได้บันทึกเอาไว้ว่า ด้านหลังพระสมเด็จวัดระฆังนั้นมีลักษณะหลักๆถึงแปดลักษณะ ได้แก่ หนึ่ง หลังรูพรุนปลายเข็ม สอง รอยปูไต่ สาม รอยหนอนด้น สี่ หลังรอยย่นตะไคร่น้ำ ห้า หลังกาบหมาก หก หลังสังขยา เจ็ด หลังรอยนิ้วมือ แปด หลังรอยริ้วระแหง แต่ในยุคปัจจุบันนี้เพื่อความง่ายต่อการศึกษา ภายหลังจึงยุบรวมให้เหลือเพียงแค่สี่แบบ หรือสี่ลักษณะใหญ่ๆดังนี้คือ หลังกาบหมาก หลังสังขยา หลังกระดาน และหลังเรียบ โดยเอาลักษณะคล้ายกันรวมเข้าด้วยกันไว้ครับ
ปัญหาการเรียกชื่อและความสับสน หากแต่ในบางครั้งก็ใช่ว่าจะไม่มีปัญหาหรือความสับสนเกิดขึ้นอีก เพราะบางครั้งคนเล่นพระเองก็มีการเรียกชื่อสลับกันจนเริ่มสับสน อย่างเช่น องค์ลุงพุทธ บางคนเรียกว่าเป็นหลังกระดาน บางคนก็เรียกเป็นหลังกาบหมาก เรื่องนี้อาจต้องทำความรู้ความเข้าใจให้ตรงกันใหม่อีกที เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนในการเรียกครับ วิธีแยกพระแท้กับพระเก๊ สิ่งที่อยากให้ทุกท่านสังเกตคือ ธรรมชาติของด้านหลังพระแท้จะมีความนุ่มนวลละเอียดเป็นไปตามกาลเวลา ในขณะที่พระเก๊แม้จะพยายามทำแต่ก็มักออกมาแข็งกระด้าง ดูตั้งใจเกินไป ขาดความเป็นธรรมชาติของกาลเวลา ปัจจุบันพระปลอมทำด้านหน้าได้ใกล้เคียงขึ้นเรื่อยๆ จนบางทีดูแล้วยังแยกไม่ออก แต่พอพลิกด้านหลัง ความแตกต่างของพระจึงชัดเจนมากขึ้น
ราคาพระกับความแท้ และนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพระสมเด็จองค์ครูโบราณที่แท้จริง จึงมีราคาสูงหลักร้อยล้านบาท เพราะนอกจากพิมพ์ด้านหน้าที่ถูกต้องชัดเจนแล้ว ด้านหลังยังมีร่องรอยธรรมชาติที่ยืนยันได้อีก ด้วยหลักการทางธรรมชาติ หากแต่เช่าหาพระสมเด็จทั้งที ไม่ควรมองแค่พิมพ์ทรงด้านหน้าเพียงอย่างเดียว ต้องดูด้านหลังด้วย เอาให้ชัดเจนไปเลยครับ จะได้ไม่เสียเงินแพงๆกับพระที่ไม่แท้ครับ หลังหาดูยาก ตัวอย่างที่อยากยกขึ้นมาคือ ลักษณะแบบหลังกระดาน หรือหลังไม้กระดาน ซึ่งถือว่าเป็นหลังที่หาดูได้ยาก มีบันทึกไว้ในตำราของอาจารย์ตรียัมปวาย โดยองค์ที่มีหลังไม้กระดานเช่น องค์คุณบุญสงฆ์ องค์ขุนศรี เป็นต้น ถ้าใครเจอพระสมเด็จหลังกระดานแท้ๆ ก็ถือว่าโชคดีอย่างยิ่งครับ เพราะน่าจะหายากที่สุดครับ วิธีฝึกดูด้านหลัง วิธีที่ดีที่สุดคือ ฝึกดูจากองค์ครูที่อยู่ในหนังสือมาตรฐาน เลือกดูองค์ที่ได้รับการยอมรับ ควรเลี่ยงหนังสือที่มีของปลอมปน และเว็บไซต์ประมูล เพราะอาจไปเจอพระปลอมทำให้ติดตาและหลงทางได้ ถ้าเราฝึกดูธรรมชาติพระแท้จนติดตา เวลาเจอพระจริง ๆ เราจะเห็นความเป็นธรรมชาติ และสามารถตัดสินได้ง่ายขึ้นครับ สรุปคือ เคล็ดลับการดูพระสมเด็จจะไม่ใช่สำคัญแค่เพียงด้านหน้า แต่ด้านหลังต่างหากที่เป็นกุญแจสำคัญ เห็นหลังก็แท้ เห็นหลังก็รู้ เพราะด้านหลังเป็นสิ่งที่ปลอมยากที่สุดครับ การที่เราจะเล่นหาพระสมเด็จทั้งที เราจะต้องดูให้ได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อที่จะได้ของจริงแท้และแม่นยำในการเช่าบูชา จะได้ไม่ต้องเสียเงินแพงๆ ไปกับพระปลอมฝีมือดี หรือพระสมเด็จไม่แท้ครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย ในการเรียนรู้ พิจารณา เพื่อพัฒนาความสามารถในการดูพระสมเด็จวัดระฆัง ให้มีความชำนาญแม่นยำเพิ่มมากขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และขอบคุณทุกการติดตาม พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณครับ